นี่ Boyfriend ทำไมไม่กลับบ้านเลยฮะเดี๋ยวนี้น่ะฮะ
บูปีปีปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ไม่ต้องมาพูดภาษาบีฟใส่พี่เลยนะ พี่ซีเรียสนะน้อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fridaynightfunkin กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้เป็นอีกหนึ่ง mod นะที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ mod ที่ชื่อว่า A Problem Between Brothers ก็คือประมาณว่าเหมือนเป็นความขัดแย้งระหว่างสองพี่น้องนะฮะ เป็นพี่ชายคนโตนะครับกับ Boyfriend นั่นเองฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะ <laughs> ทุกวันนี้มันมี mod เกี่ยวกับสองพี่น้องเกี่ยวกับครอบครัวของ Boyfriend ออกมาเยอะมากๆเลยนะ จะมีปู่ย่าตายายออกมาด้วยไหมเนี่ย เพราะว่าเล่นพี่ชายไปแล้วอีกคนนึงนะ แล้วก็ล่าสุดพี่ก็เล่นของพี่สาวไปแล้วใช่ไหม นี่เป็นประมาณว่าเหมือน Big Brother เป็นพี่ชายคนโตนะครับของ Boyfriend นะ ที่มีความขัดแย้งแล้วก็เป็นห่วง Boyfriend เอามากๆนะ ซึ่งสำหรับเนื้อเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปลุยกันนะฮะ พี่พลเหมือนเดิมนะครับ ขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอ้ยเอ้ย เจ๋งนะทำรายละเอียดได้ดีนะฮะ เนี่ย หลายๆอย่างเขาเปลี่ยนเยอะนะ เออ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยครับ แล้วก็อยู่ใน week ที่หนึ่งนะฮะ มีชื่อว่าด่าน Big Bro Battle เห็นไหมมันเป็น Big Bro ครับผม ก็คือเป็นพี่ชายคนโตนั่นเอง <laughs> เอ้ยเจ๋งอ่ะ มีทั้งหมดสี่เพลงเลยนะ ไประดับ hard นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ เอ้ยมาแล้ว เอ้ย Easter egg เพียบเลยนะ ชั้นวางของข้างบนมีสกิปปั๊มด้วยเฮ้อในที่สุด นายก็กลับมาบ้านสักทีนะ
Skip ปุ๊บปิ๊บ skip ทำไมอะครับพี่ชาย ผมก็ชอบตะเล็ดตะเตะตลอดเลย
เฮ้ย น้องชาย นี่ฉันซีเรียสนะ อย่ามาพูดกับพี่ด้วยภาษาบีบของนายสิ
เออขอโทษครับพี่ แต่ว่าบางทีผมก็ลืมตัวนะ
ฉันได้ยินว่านายไปสู้กับวิตตี้มางั้นเหรอ <laughs> ทำไมเขาสะกดวิตตี้กันวะ เป็นการเล่นคำนะครับ นายรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง
เออเขาเขาระเบิดได้ครับ
ใช่ ฮะ เขาระเบิด
มันมันก็ make sense นะพี่ แต่ว่าดูก่อนนะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมก็ได้ ผมรู้ว่าจะดูแลตัวเองยังไงนะครับ
นายไม่ต้องมาพูดอย่างนั้นเลย ถ้าเกิดนายรู้นะ นายคงไม่ไปสู้กับเขาหรอก นายยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันอันตรายแค่ไหนอ่ะ เส้นทางที่นายเดินอยู่ตอนนี้นะ นายจะต้องพบกับอันตรายอีกมากมายเลยนะ ในวันข้างหน้าเนี่ย
ผมรู้แต่เอาง่ายๆนะ ผมก็แค่แรปเอาให้ชนะทุกคนแค่นั้นเอง easy
<laughs> ฮะ easy กันเหรอ มาแสดงให้เห็นซิว่าน้องชายของฉันมีดียังไง ถ้าเกิดนายแสดงให้ฉันเห็นว่านายเก่งจริงๆนะ ฉันจะพานายไป Under New Grounds Arena เอง
ปิดปุ๊บ จัดไปเลยพี่ชาย เดี๋ยวผมจะแสดงให้พี่เห็นเอง
<laughs> เอ้ย เพลงเจ๋ง เอ้ย พี่แรปเจ๋งอะเสียงบอยเฟนน่ารักดิ <laughs> เอ้ย เป็นเล่นไปมันนะเนี่ย ชอบชอบ เออ mod นี้ทำดีนะครับ ไม่มี girlfriend ด้วยนะ เหมือนเดิม สังเกตดูนะฮะว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาครอบครัว girlfriend เขาจะไม่มายุ่งด้วยนะ <laughs> ดูที่ประตูดิ มีสัญลักษณ์ที่เสื้อ boyfriend อยู่ด้วย มันเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวไปแล้วใช่ไหมไอ้สัญลักษณ์ห้ามเนี่ย เอ้ยมันมัน เอ้ยสุดยอดนะเจ๋งมากเลยล่ะทุกคน เฮ้ยทำดีทำดี เอ้ย เออมันต้องอย่างงี้สิฝูงชนดีเจอย่างงี้สิถึงเป็นบรรยากาศที่ perfect สำหรับการ battle
เออพี่ชายครึ่งหนึ่งของฝูงชนเนี่ยเขาพยายามจะขโมย girlfriend ของผมแล้วก็ฆ่าผมนะครับ
<laughs> นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมนายมาที่นี่นายลองมองดูสิพยานอันตรายทั้งหลายที่นายเคยพบมาก่อนเนี่ย แล้วนายคิดว่าจะไปสู้อะไรต่อล่ะฮะ ซอมบี้ตัวตลกบ้าคลั่ง without thinking twice เอ๊ะ เออ เออนั่นแหละ boyfriend มาเรามาลองกันต่อเลยดีกว่า <laughs>
Three, two, one, go!
เอ้ยเลมอนเดมอนเฮกกาเซโลก็มีว่ะ เอ้า girlfriend เอ้ยอย่างเจ๋ง แล้วดู ดีเจดีครับ เป็นปีศาจด้วยนะ อันนี้ประมาณว่าเหมือนเรามาเวที arena ของ Other New Grounds แล้วนะครับ พี่ชายพาเรามานะ เอ้ยมันมัน อืม ได้อยู่นะ เอ้ยมีแซนปะข้างหน้าเฮกอะใช่แซนปะ อ่าที่เหลือเดี๋ยวพี่ให้น้องๆหา Easter egg กันเอาเองนะครับ มาร่วมเล่นสนุกกันนะฮะว่าในฉากนี้มี Easter egg อะไรบ้างนะครับ แต่พี่ชอบ girlfriend มากเลยเขาวาดสวยดี <laughs> เข้าใจทำฉากนะ mod นี้เขาทำเพลงดีลูกศรก็ดีนะเอาจริงๆ กดสนุกดี เอ้ยอย่างเจ๋ง เออ <laughs> ขวาล่างถือขวดอยู่ด้วยนะรู้เลยว่าตัวอะไร เออ เอ้ยมันมัน เอ้ยพี่ชายถอดเสื้อแล้วเอาจริงแล้ว <laughs> อย่างเท่
ไงพี่ชายพอยัง
ฮึยังไม่พอน้องชายดีเจ ขอเพลงเพเดหน่อย มาเรามาสั่นสะเทือนพื้นดินของคลับนี้กันเถอะ <laughs> ไม่มีการยั้งมือกันอีกต่อไปแล้วนะน้องชาย
มาเลยพี่ชายเดี๋ยวผมจะแสดงให้พี่เห็นว่าผมอ่ะไม่ใช่แค่เด็กตัวเล็กๆอีกต่อไป
เออ
Three, two, one, go!
สองพี่น้องนี้จะคืนดีกันหรือเปล่า
Three,
เอ้ยเจ๋ง จังหวะเจ๋งดี เอ้ยชอบชอบ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้มันมัน เอ้ยเสียงน่ารักดี รีมิกสนุกนะใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยรัวรัวรัวมาเลยว่ะ เอ้ยอย่างโหดนะมันดี วู้ เฮ้ยมัวแต่ดูฉากพลาดไปเลยเมื่อกี้เออแต่มันดี เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิครับ เอ้ยเมื่อกี้พี่ชายมีพลาดด้วยนะ เอ้ยบอยเฟนโชว์ skill แรปขั้นเทพ เอ้ยอย่างมัน <laughs> พี่ชายเหงื่อตกด้วยนะ เอ้ยกดสนุกมากครับทุกคนพี่ชอบนะ เออ อย่างมัน เฮ้ย ชอบ เออสนุกดีนะทุกคน เออ แนะนำเลยเป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าโหลดมาเล่นกันนะครับ เออ เปลี่ยนฉากเป็นสีด้วยนะ
โอเคพี่ชายพอเถอะ นะหยุดได้แล้ว
อืม เดี๋ยวก่อนนะ ฉันยัง ฉันยัง ฉันยังมีอีกเพลงหนึ่ง
ไม่เอานะพี่ชายพี่มีปัญหาอะไรเนี่ยฮะทำไมอยู่ดีๆมาแข่งแรปกับผมแบบยับยับเลยอะ หลังจากที่ผมสู้มาทั้งหมดพันกว่า mod เนี่ยทำไมอยู่ดีๆพี่ถึงมาสู้กับผมตอนนี้ฮะทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย
เออ นั่นมันก็เพราะว่า มันเป็นเพราะว่าพี่เนี่ยคิดถึงนายมากนะ มากๆเลยล่ะ เอ้ย ซึ้ง
พี่คิดถึงผมเหรอ
พ่อแม่ของพวกเราก็มีชีวิตของพวกเขาอะนะ และน้องสาวของพวกเราเนี่ยก็ยุ่งๆอยู่กับการที่เป็น pop star ที่ประเทศญี่ปุ่นนะนะ เฮ้ย พูดถึงมิกุด้วยว่ะ และตอนนี้นะ นายก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของอาชีพของนาย เอาชนะเหล่า pop star ทั้งหลาย แล้วก็เหล่าแรปเปอร์เพื่อผู้หญิงของนาย พี่แค่กลัวนะ กลัวที่จะสูญเสียนายไป เหมือนกับที่ฉันเคยสูญเสียทุกคนไป ฉันเป็นศิลปินของ Underground นะ เพราะว่าฉันชอบเสียงดนตรีมากๆ แต่ว่าในเร็วๆนี้แหละ นายจะต้องมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นอีกในสาขาอาชีพของนาย และหลังจากนั้นก็คงไปไกลจากชีวิตของฉัน
พี่ชาย
<laughs> ฉันรู้นะว่ามันเห็นแก่ตัว แต่ว่ามันยากมากเลยนะที่จะทำใจเวลาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปในชีวิตของฉันเนี่ย
ทำไมพี่ไม่เคยพูดอะไรเลยครับ
ฉันไม่ได้ต้องการที่จะหยุดนายในสาขาอาชีพของนายไง หรือฉันไม่ต้องการที่จะไปขัดขวางแผนการของนายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะยากที่จะคุยกับนาย เนื่องจากว่านายอาจจะพูดบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บ
เออพี่ผมขอโทษผมผิดเอง พี่ดูนะผมไม่ได้หายไปจากชีวิตพี่นะ ยังไงพี่ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจของผมที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ผมจะไม่มีวันลืมพี่แน่นอนไม่มีการหักหลังพี่เด็ดขาดครับ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ sister ของพวกเราอะครับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีแฟนๆมากมายนั่นเป็นเพราะว่าพี่เป็นคนสอนเธอนะ แต่ตอนนี้เธอแค่ยุ่งมากๆแค่นั้นเองเพราะว่าเนื่องจากว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นน่ะ
อืม พี่เข้าใจ
แล้วก็ทุกวันนี้ที่ผมกับมิกุมีอย่างทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราอ่ะอยากให้ครอบครัวภูมิใจในตัวพวกเราสิ่งที่พวกเขาสอนพวกเรามา พี่ชายผมสัญญากับพี่นะว่าผมจะไม่ลืมพี่เลย
จริงนะน้องชาย
ใช่จริงครับ
อ่ะถ้างั้นเรามาร้องเพลงสุดท้ายกันไหม เพื่อความสัมพันธ์อันยืนยาวของพวกเราสองพี่น้อง
ฮะเดี๋ยวก่อนนะพี่อีกเพลงเหรอ
ดีเจ จัดมาเลย ขอหนักๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมผมเหนื่อย
<laughs> ก็น่ารักเลย เอาจริงๆน่ารักมากนะ เฮ้ยฉากนี้ก็สวย สีสันสวยดีนะ เขาทำสีสันดีนะฮะ ทั้งเพลงทั้งฉากทั้งเนื้อเรื่อง เอ้ย มัวแต่เพลินๆกับฉากพลาดไปเลยตัวแรก <laughs> เอ้ยใช้ได้ เออ เอ้ยเพลงเพราะมาก เอ้ย ชอบ เอ้ย มี put your hand in the air ด้วยนะ <laughs> ส่วนก็เป็นดีเจนะฮะ เอาจริงๆเพลงนี้เขาเป็นเพลงของดีเจชื่อดังจริงๆนะ เห็นชื่อดีเจด้านหลังไหมครับ อยู่ที่ฉากหลังเลยนะ ชื่อดีเจ เออ มาเลย วู้ เอ้ย มันมัน เอ้ย อย่างชอบ กดสนุกมากเลยนะทุกคน เพลงก็มันดี ฉากก็สวย เอ้ย perfect ว่ะ เอาจริงๆ ชอบชอบชอบ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod A Problem Between Brothers นะฮะก็เป็น mod ที่สนุกมากๆนะ ในด่านชื่อ Big Bro Battle นะฮะก็เป็นพี่ชายคนโตของเรานะครับ ที่เป็นห่วงน้องชายมากๆนะฮะก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งในเรื่องของการไม่เข้าใจกันนะครับ แต่เอาจริงๆ ครอบครัวนะก็ต้องเป็นห่วงกันและกัน แล้วก็มีการเตือนสติกัน แล้วก็มีการคอยเป็นห่วงเป็นใยกันคอยสนับสนุนกันนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงมิกุด้วยน่ารักมากๆเลยเฮ้ย เป็น mod ที่แบบมีความน่ารักมีความอบอุ่นแล้วก็มีความมันอยู่ในตัวด้วยนะฮะพี่ชอบมากๆเลยนะให้ร้อยเต็มสิบเลยเออเอาล่ะทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod พี่ชายคนโตในคลิปของเรานะฮะคลิปความขัดแย้งระหว่างพี่ชายกับน้องชายนะฮะสายสัมพันธ์พี่ชายน้องชายที่แบบแข็งแกร่งจริงๆเออขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนจะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกๆนะฮะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ